สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นคลิปอ่านดวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับผู้ที่มีลัคนาสถิตมิถุนนะคะ ผู้ที่มีราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตที่มิถุนก็สามารถดูได้นะคะ แต่ว่าจะไม่ตรงเท่ากับผู้ที่มีลัคนานะคะ เอฟกรอกไว้ให้ที่ช่อง description นะคะว่าว่าหาลัคนาได้จากเว็บไซต์ไหนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะต้องมีวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดที่ชัดเจนถูกต้องนะคะ แล้วก็จะหาลัคนาได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้อ่านรวมเลยทั้งเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เปิดไพ่ทาโร่นะคะ ตัวตนของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงเดือนกันยายนนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ตัวตนได้ไพ่หกถ้วยนะคะ มีความสุขนะคะ ได้รับสิ่งดีๆ เดือน เอาสักครู่นะคะ มาต่อกันนะคะ เรือนการเงิน โอ้ ได้หกเหรียญนะคะ <laughs> หกเหรียญมากับหกถ้วย เดือนกันยายนเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีมิถุนมีพลังงานที่เข้มแข็งดีนะคะ แต่อาจจะมีความ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในชีวิตอยู่บ้าง เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ที่ดาวประจำตัวของชาวลัคนามิถุนที่เป็นดาวพุธนะคะ เดินถอยหน้าถอยหลังขยับไปขยับมานะนะคะ แต่ก็จะมีความเข้มแข็งดีนะคะ มันจะพัวพันอยู่ที่ราศีสิงห์แล้วก็ราศีกันนะคะ ก็จะได้ตำแหน่งที่ดี ตอนที่อยู่ราศีสิงห์ก็จะได้ตำแหน่ง มหาจักรราชาโชค ตอนที่อยู่ราศีกันก็จะได้ตำแหน่งมหาอุดเกษตราธิบดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเดือนนี้กันยายน จะเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสได้สิ่งดีๆมากๆเลยในชีวิตนะคะ มีโอกาสได้สิ่งดีๆในเรื่องการเงิน ในเรื่องตัวตน เหมือนคุณจะได้โชคใหญ่อะไรบางอย่าง จะได้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ จะได้ของขวัญดีๆ จะได้สิ่งดีๆ ในเรื่องของความรักด้วยนะคะ เพราะว่าดาวตัวตนก็ไปเล็ง ไปเล็งดาวความรักที่เป็นดาวพฤหัสบดี แล้วตอนนี้ก็อยู่ในเรือนลอยกลางฟ้าอยู่นะคะ ภพที่สามได้ไพ่สี่ถ้วย ภพที่สามได้ไพ่สี่ถ้วยค่ะ ภพที่สี่พันธุได้ไพ่ห้าถ้วย นี่แหละอาจจะเป็นเรื่องราวเหล่านี้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขอยู่บ้าง ก็คือเรื่องราวของบุคคลภายนอกบุคคลอื่นที่ไม่ค่อยได้ดังใจ คุณอาจจะมีปัญหา อะไรที่เกี่ยวข้องกับ พ่อแม่ก็ได้นะคะ ครอบครัว พี่น้อง ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงาน จู้จี้จุกจิกไม่ได้ดั่งใจกับคนในครอบครัว อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ แต่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงิน แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับตัวเองนะคะ คุณอาจจะได้รับ การขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น หรือไม่ก็คนอื่นเอาเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจมาให้คุณได้รับรู้รับทราบนะในช่วงนี้ คอยแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น <laughs> คอยช่วยเหลือ คอยแก้ปัญหา คอยเป็นที่รับฟัง และค่อนข้างเบื่อหน่ายเกี่ยวกับเรื่องราวของคนอื่นๆนะคะ แต่ตัวตนของตัวเองนะมีความสุขดี และเรื่องการเงินก็ดีมากๆนะคะ เรือนที่ห้า ภพปุตตะได้ไพ่ Hermit ค่ะ Hermit นะคะ ไพ่ฤาษีเข้ามาในช่วง ในช่วงเดือนกันยายนนี้ ห้วงอารมณ์ของคุณจะชอบอยู่คนเดียวนะคะ เป็นเดือนที่คุณชอบอยู่คนเดียว เป็นเดือนที่คุณอยากอยู่กับตัวเอง ไม่อยากสุงสิงกับใคร ไม่อยากรับรู้เรื่องราวไม่สบายใจอะไร สันโดษนะคะ อาจจะมีโลกส่วนตัวสูงเป็นพิเศษ อารมณ์ของคุณชอบอยู่คนเดียว <laughs> ในช่วงเดือนกันยายน ภพอริได้ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ และเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องทำงานหนักอยู่สักหน่อยนะคะ เจ็ดเหรียญ เป็นเดือนแห่งการแบบ ต้องใช้แรง ต้องลงมือทำ ต้องเหนื่อย เพื่อการทำงานนะคะ คุณจะไม่ค่อยได้หยุดอะไรเท่าไหร่ ภพปัตตนิดีมากๆเลย เรือนคนรักคู่ครองได้ไพ่อัศวินถ้วยนะคะ ความรักดีมาก ความรักลึกซึ้งนะคะ ลึกซึ้งอ่อนหวาน มรณะได้ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ สุภะ ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ หกหก แล้วก็เจ็ดเจ็ด เรือนการงานได้ไพ่สามถ้วยการเฉลิมฉลองนะคะ ความสุขแล้วก็ความสำเร็จ เรือนลาภะลาภผล เงินทองได้ไพ่สิบถ้วยดีมาก เรือนสุดท้ายวินาศ ได้ไพ่แปดดาบร้าย บวกร้ายกลายเป็นดีนะคะ เอฟคิดว่าการเงินของคุณเป็นที่น่าพอใจมากนะคะ เงินเข้ามาเรื่อยๆ เงินเข้ามาไม่ขาดสาย คุณมีความรุ่งเรืองกว่าเดือนที่ผ่านมาแน่ๆ แล้วจิตใจร่างกายอะไรของคุณก็มีความแข็งแรง เข้มแข็งเป็นพิเศษนะคะ แต่คุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับเรื่องราวของคนอื่นๆนะคะ ใครที่มีลูกมีหลานก็คือเบื่อหน่ายเรื่องลูกหลาน ใครที่มีญาติพี่น้องอะไรวุ่นวาย ต้องคอยแก้ปัญหาให้กับคนอื่น คอยรับฟังปัญหา คอยเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่น คุณดูเหมือนจะเริ่มเบื่อแล้วนะ เริ่มเบื่อที่จะให้ความช่วยเหลือ เริ่มเบื่อที่จะคอยรับฟัง ปวดหัวกับปัญหาของคนอื่น และอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อารมณ์ของคุณคือฤาษีปุตตะก็คืออารมณ์ห้วงความรู้สึกนะคะ คุณได้ไพ่ฤาษีขึ้นมาคือความสันโดษ คืออยากอยู่โดดเดี่ยวนะ ไม่ค่อยอยากรับรู้ปัญหาของคนอื่นๆ อยากใช้เวลานี้อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วเดือนนี้ยังเป็นเดือนของการทำงาน เป็นเดือนของการทำงานนะคะ แล้วคุณจะได้รับผลสำเร็จการเฉลิมฉลอง หรือได้รับรางวัลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงาน ไพ่บอกว่าคุณขยันขันแข็ง คุณใช้ความภาคเพียรพยายามไปเท่าไหร่ คุณจะได้รับความสำเร็จดังนั้น ความรักดีมากๆนะคะ หวานลึกซึ้ง เอาใจใส่ ทนุถนอมหัวใจของกันและกันดี แต่ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่นะคะ มันเป็นช่วงที่คุณสบายใจที่สุดแล้วกันในเรื่องความรักนะคะ เดือน เดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่คุณสบายใจ เป็นเดือนที่คุณแบบพอใจนะ พึงพอใจกับความรักของตัวเองนะคะ มันเงียบสนิ-สงบดีอะ มันเงียบสงบ มันชื่นใจ มันเย็นใจ มัน มันอบอุ่นในหัวใจ มันเย็นสบายผ่องใสนะคะ แม้ไม่มีอะไรเข้ามาให้ตื่นเต้นอะไรมากมาย แต่คุณก็สบายใจดี เรือนมรณะได้ไพ่เจ็ดถ้วย มรณะก็คือปัญหา ก็คือจุดที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ไพ่บอกว่าถ้าคิดเรื่องของคนอื่นมากแล้วทำให้ตัวเองปวดหัว ทำให้ตัวเองไม่มีความสุขนะคะ ก็เลิกคิด <laughs> เลิกคิด เลิกไป เลิกไปแบบยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของคนอื่น แล้วคุณก็จะสบายใจ สุภะได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า เอฟคิดว่าคุณน่ะ จะเจอสถานการณ์ที่มีความคิดเห็นไม่ลงรอยกับคนอื่นอยู่บ้างนะคะ สุภะ สุภะอันที่จริงแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองด้วยก็ได้ แล้วก็แปล แล้วก็แปลว่า ผู้อื่น <laughs> ผู้อื่นที่เป็นผู้มีอำนาจมากกว่าตน อะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะมีความไม่พึงพอใจเจ้านาย ไม่พึงพอใจเพื่อนร่วมงานที่มีอายุมากกว่า หรือไม่พึงพอใจพ่อแม่ของตัวเอง มีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกอึดอัดกับคนอื่นๆนะนะคะ มันจะมีความรู้สึกที่คุณไม่ค่อยพอใจคนอื่นๆเท่าไหร่นะคะ สุภาที่เล็งไปที่สหัชชะน่ะ ดูสิ เบื่อหน่าย เบื่อหน่าย อยากเพิกเฉยต่อปัญหาของคนอื่นๆ ทำไมคุณอาจจะรู้สึกเช่นนี้ก็ได้ว่าทำไมคนอื่นไม่รู้จักแก้ปัญหาด้วยตัวเองเลย ทำไมคนอื่นถึงไม่แบบอยู่นิ่งๆบ้าง <laughs> ไม่อยู่นิ่งๆบ้าง เลิกหาเรื่องมาให้คุณบ้าง อะไรทำนองนั้นนะคะ เอฟรู้สึกว่า เอฟรู้สึกว่าคนอื่นมักจะหาเรื่องมาเป็น มาให้คุณแก้ไขให้เสมอๆน่ะนะคะ คุณมักจะเป็นที่พึ่งให้คนอื่นรอคอยความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วคุณก็เหมือนเบื่อแล้ว เลิกแล้ว อยากเลิกคิด ช่วยคนอื่นแล้วอยากวุ่นวายเรื่องของคนอื่นแล้วอยากให้คนอื่นจัดการด้วยตัวเองคุณจึงซ่อนตัว เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะซ่อนตัวเก็บตัว แต่มีความสุขกับกับเงินที่ได้มานะคะ ลาภผลเงินทอง มีความสุขกับเงินที่ได้มา มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับครอบครัวเล็กๆนะที่ไม่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องนะคะ ในครอบครัวของคุณ ลูกหลานอะไรของคุณน่ะจะดีนะคะ แต่ญาติพี่น้องน่ะค่อนข้างจะสร้างความลำบากใจให้กับคุณอยู่นะคะ ในเรื่องของลาภผลเงินทอง โอ้โห สิบถ้วยเข้ามา สิบถ้วยเข้ามา ในเรือน ในเรือนนี้แสดงว่าคุณมีโอกาสจะได้โชคนะคะ มีโอกาสจะได้โชค มีโอกาส มีโอกาสจะได้ลาภ มีโอกาสจะได้ของขวัญดีๆ เพราะว่าไพ่ของขวัญขึ้นมาในเรือนของตัวตน แล้วก็ในเรือนของการเงินด้วย การได้รับสิ่งดีๆ เป็นช่วงที่คุณจะเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆ ช่วงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ เอฟคิดว่าชาวลัคนาราศีมิถุนน่ะจะมีลูกดี ถ้ามีลูก ถ้ามีบริวาร บริวารจะดีมากๆ แต่ผู้อุปถัมภ์ไม่ค่อยดี <laughs> ผู้อุปถัมภ์พ่อแม่อะไรแบบนั้นนะคะ หรือผู้ใหญ่ในที่ทำงานอะไรแบบนั้นน่ะจะไม่ค่อยดีนะคะ จะไม่ค่อยสร้างความสบายใจให้กับคุณเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วในเรือนวินาศได้ไพ่แปดดาบ ลบบวกลบกลายเป็นบวกนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ในที่สุดแล้วอะไรที่คุณวิตกกังวลมันจะคลี่คลายไปได้ แล้วคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เงินเข้านี่เงินเข้ามาหลั่งไหล และมีเงินในการแบบจับจ่ายใช้สอยนะคะ แล้วก็ดูแลผู้อื่นเสมอๆ ความสุขเกิดขึ้น เป็นเดือนที่คุณจะเก็บตัว และอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขนะ แล้วก็เริ่มจะถอยห่างจากคนอื่น ไม่ชอบ ไม่ชอบคนอื่นมากมายเท่าไหร่ ไม่ชอบเอาตัวเองไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นเท่าไหร่นะคะ แล้วชีวิตของคุณก็มีความสุขขึ้น นี่แหละคือสิ่งที่เอฟอ่านได้นะคะ จากไพ่ทาโร่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลกันบ้างนะคะ ดูไพ่ออราเคิลกันค่ะพ่อแก่ พ่อแก่ สัญญานะคะ รอคอย ชื่อเสียงโด่งดัง แก้ตรงจุด มันก็บ่งบอกลักษณะตัวตนของชาวลัคนามิถุนราศีมิถุนเลยนะคะว่าคุณน่ะเป็นเหมือนฤาษีน่ะ เหมือนไพ่นี้ที่ออกมาเลย The Hermit นะคะ นี่ไพ่ฤาษีเลย คุณเป็นเหมือนคนที่คนอื่นหวังพึ่งพาน่ะ เป็นคนที่มีภูมิความรู้ในตัวเอง เป็นคนที่น่าเข้าหา เป็นคนที่ดูอาวุโส ดูปลอดภัยที่จะขอความช่วยเหลือ ใครๆก็อยากเข้าหาคุณเพื่อรับคำปรึกษา เพื่อเอาความทุกข์มาบอก มาเล่าให้คุณแก้ไข ให้คุณหาทางช่วยเหลืออะไรแบบนั้นนะคะ คุณเป็นแบบนี้น่ะ ในสายตาของคนอื่น เป็นคนที่คนอื่นหวังจะพึ่งพานะคะ สัญญา สัญญาแปลว่าอะไร เหมือนกับเป็นเรื่องผูกมัดน่ะ คุณเหมือนกับมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ผูกมัดให้ต้องทำเช่นนี้นะคะ เหมือนคนรอคอยการช่วยเหลือจากคุณ เหมือนคุณ เหมือนคุณเป็นที่พึ่งอะไรมากมาย แล้วมีชื่อเสียงทางด้านนี้ที่จะต้องมองเห็นปัญหาของคนอื่นแล้วแก้ได้ตรงจุด ถ้าหากใครทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษานะคะ การแก้ไขปัญหา มันก็จะดีมากๆเลย เพราะว่าสิ่งนี้จะพาคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไพ่บอกว่าถ้าหากคุณผันตัวเองไปเป็นเบื้องหลัง เป็นที่ปรึกษา เป็นผู้ อ่า คอยแก้ปัญหาให้กับคนอื่น <laughs> จะดีนะคะ เอฟรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ ชาวลัคนา ชาวลัคนาราศีมิถุนนะ เป็นคนที่รู้มาก รู้มาก แล้วก็รู้เยอะ แล้ว แล้วโดยเฉพาะเรื่องของคนอื่นนะ คุณจะรู้วิธีแก้ไข แล้วคุณคำมั่นสัญญาอันที่จริงน่ะ ไม่ ไม่ได้แปลว่าคนอื่นสัญญากับเราก็ได้ มันแปลว่าจิตเจตนารมณ์ของเราที่เรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะเกิดมาเป็นอย่างนี้นะ เรามาบำเพ็ญ เรามาสร้างสิ่งแบบ แบบนี้เพื่อให้ผู้อื่นนั้นแบบได้รับประโยชน์จากตัวเอง คุณจะเป็นคนที่มีความรู้เยอะ และมีสายตาที่มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนชัดแจ้งนะคะ มองทะลุปลุโปร่งนะว่าควรแก้ตรงไหนแล้วคุณก็แก้ได้ตรงจุดนะคะ คุณจะเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงในเรื่องการเป็นที่พึ่งพาให้กับผู้อื่นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะซ่อมแซม แก้ไข ซ่อมแซม mending หยาง พลังงานหยาง แล้วก็ Milk and Honey ความอุดมสมบูรณ์ ความรื่นรม ชีวิตอิ่มหนำสำราญนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะได้แสดงออกถึงพลัง ถ้าคุณไม่ได้แก้ไขปัญหาให้กับญาติพี่น้องผู้คนรอบข้างก็อาจจะแปลได้ว่าเป็นเดือนที่คุณจะต้องไปขุดปัญหาของคนอื่นมาแก้ไขนะ คุณไม่ได้เป็นคนสร้างปัญหาขึ้นเลย คุณไม่ได้เป็นคนที่ทำให้ปัญหานั้นเกิดขึ้นด้วยซ้ำ คุณเคยตักเตือนด้วยซ้ำ แต่ว่าปัญหามันก็เกิดขึ้นอยู่ดีนะ แล้วคุณเป็นคนที่ไปแก้ไขให้คนอื่นเขานะคะ เป็นคนที่ไปเหนื่อยเกี่ยวกับงานของคนอื่นก็ได้ จะเป็นเดือนที่คุณเหนื่อยให้กับคนอื่น ซ่อมแซมให้กับคนอื่น แก้ไขให้กับคนอื่น แล้วแก้ไขได้ตรงจุด แต่ไพ่บอกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะได้โชว์ผลงานนะคะ ชื่อเสียงโด่งดัง คุณจะเป็นที่ประจักษ์เลยว่าความสามารถและศักยภาพของคุณมันสูงขนาดไหนนะคะ ผู้คนจะมองเห็นและจดจำได้ ผลงานของคุณจะแบบถูกพูดถึงอะ ตัวตนของคุณจะถูกมองในมุมใหม่แล้ว พลังงานหยางก็คือพลังงานแห่งการแบบรุกฆาต รุกคืบ รุกรานนะคะ สามารถพิชิตใจผู้คน สามารถแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงของตัวเองณเดือนนี้นะคะ คุณจะได้โชว์พลัง โชว์ผลงานนะคะ ได้รับชัยชนะจากการแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นนะคะ ดูเป็นคนที่แบบมีบารมีในสายตาของผู้อื่น แล้วเป็นเดือนที่คุณจะได้อิ่มหนำสำราญเหมือนไพ่หกเหรียญหกถ้วยที่ออกมา ลาภผลเงินทองก็ได้สิบถ้วยนะคะ ดีมากๆเลย ชีวิตเดือนนี้เป็นชีวิตที่สุขสำราญนะคะ ได้ดื่มกินอิ่มหนำสำราญ ชีวิตมีความสุขความสบายกายใจ บางทีคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้ากับเรื่องราวของคนอื่นบ้างนั่นแหละนะคะ แต่คุณจะจัดการความคิดความรู้สึกของตัวเองได้ ความรักก็ดีนะคะ ความรักก็ดีมากๆเลย สดชื่นกันดีนะ อ่อนโยนแจ่มใสกันดีนะคะ แม้ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมาย แต่ก็มีความอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุข Protection การปกป้องค่ะ Talent พรสวรรค์ Peace ความสันติสุขค่ะ คุณมีพรสวรรค์ด้านการแก้ไขปัญหา คุณมีพรสวรรค์ด้านการซ่อมแซมนะคะ คุณมีพรสวรรค์ด้านทำให้ใครก็ตามที่อยู่ใกล้ๆคุณสงบใจ มีความสุขในดวงใจ มีความปลอดภัย มีความอบอุ่นนะคะ เขาจึงพึ่งพาคุณ คุณฝึกตนมาในชาติภพนี้เพื่อเป็นคนที่แบบถูกรัก ถูกเคารพ ถูกบูชา <laughs> นะคะ ชาวมิถุนเป็นอย่างนี้จริงๆนั่นแหละ ดาวพฤหัสบดีได้เกณฑ์เกษตราธิบดี ครองตำแหน่งอยู่ในเรือนการงานพบลอยกลางฟ้าไม่ธรรมดานะคะ สิ่งที่อยู่ในตัวตนของคุณนะ พรสวรรค์ของคุณจะถูกเปิดเผย ความมากบารมี ความยิ่งใหญ่ของคุณจะถูกเปิดเผยนะคะ แล้วไหนดาวประจำตัวของตัวเอง จะไปลอยอยู่ในเรือนพันธุ จะไปลอยอยู่ในเรือนสหัชชะอีกต่างหากได้ตำแหน่งดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะแบบหอบเอาความดีงามกลับเข้าสู่ตัวนะคะ เรื่องของการเงินอาจจะไม่ได้เฟื่องฟู แต่คุณจะอยู่ดีกินดี สุขสบายกายใจ เป็นเดือนแห่งการกินหรูอยู่สบายก็ได้ กินดีอยู่ดีอิ่มหนำสำราญนะคะ ไม่มีความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องของเงิน ไม่มีความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องของความรักนะคะ คุณจะเดือดเนื้อร้อนใจด้วยเรื่องของผู้อื่นเท่านั้นที่คุณจำเป็นที่จะต้องรับฟังปัญหาของเขาและแก้ไข แต่มันก็เป็นไปเพื่อให้บารมีของคุณเพิ่มขยายนะคะ The heart of the matter หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ ไพ่ความรักบอกว่ามีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น Embrace your emotion โอบกอดหัวใจและความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกของคุณจะปรากฏขึ้นแล้วก็ทำใจยอมรับ Slow down Pause and allow things to unfold หยุดและปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลาย ความรักของคุณถ้าช่วงที่ผ่านมามีปัญหา มีความไม่มีความสุข มีความอึดอัดใจ ทุกอย่างจะคลี่คลายไปเอง ปล่อยใจสบายๆนะคะ ปล่อยใจสบายๆ ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ต้องพยายามควบคุมสถานการณ์นี้ เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้น เดี๋ยวความรักมันจะดีขึ้น มีอะไรบางอย่างที่มากกว่าที่ตาเห็น ที่คุณพบประสบพบเจอเรื่องราวทั้งหมดมานี้นะ บางทีแล้ว เรื่องที่ทำให้หงุดหงุดหงิดใจอาจจะเสริมพลังของคุณให้ได้ดีต่อไปในอนาคตก็ได้นะคะ ถ้าคุณรู้จักเอาภาระนะ รู้จักเอาภาระแบบไม่ทุกข์เจ้าของนะคะ มีเรื่องให้ช่วยก็ช่วย มีเรื่องให้แก้ แก้ได้ก็แก้ ถ้าไม่เหนือหนัก ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรง และไม่ทำให้ใครอ่อนแอ สามารถช่วยได้ก็ช่วย สิ่งนี้จะสะสมเป็นบุญบารมีทำให้คุณแบบได้สิ่งดีๆ ทุกอย่างเลย มันเป็นเรื่องที่คุณสะสมสิ่งนี้ไว้เพื่อความรักที่ดีงาม ชีวิตที่ผาสุกร่มเย็นนะคะ แล้วก็การกินดีอยู่ดีอิ่มหนำสำราญ คุณจะถูกเลี้ยงไว้ในโลกใบนี้ ถูก protect ปกป้องไม่ให้เจอกับเรื่องทุกข์ทรมานใจใดๆ คุณจะได้ประสบพบเจอกับผู้คนที่ ที่ดี ที่เมตตา ที่กรุณาต่อคุณนะคะ ชีวิตที่อิ่มหนำสำราญ ชีวิตที่รุ่งเรือง ชีวิตที่ปลอดภัยจะเกิดขึ้นกับคุณ ทุกอย่างจะคลี่คลาย บางทีชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะไม่เคยคิดถึงตัวเองคิดถึงผู้อื่นอยู่เสมอ อยากแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น อยากเป็นผู้คอยให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษานะคะ เมตตากรุณาต่อผู้คน แต่คุณจะรู้เลยว่าสุดท้ายแล้วชีวิตของคุณ คุณไม่ได้เป็นฝ่ายแก้ลงมือแก้อะไร แต่ทุกอย่างกลับคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ ไพ่บอกแบบนี้นะว่ามันเป็นเดือนที่คุณจะมีอำนาจแห่งตน เป็นเดือนที่คุณจะมองโลกทะลุปลุโปร่ง เป็นเดือนที่คุณจะได้สะสมบารมีในการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น เป็นเดือนที่คุณจะได้แสดงผลงานนะคะ เดือนแห่งการสร้างพรสวรรค์ แสดงพรสวรรค์ แล้วก็ได้รับรางวัลหลังจากนั้น ได้รับรางวัล ได้รับโชคนะคะ ได้รับความอิ่มหนำสำราญ ได้รับความสุขทางใจ บารมีแก่กล้ามาจนกระทั่งถึงบัดนี้แล้วนะ ในตัวคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่จะได้รับนะคะ บางคนก็งงๆ เอ๊ะ เป็นเรื่องทางจิตวิญญาณ เป็นอะไรแบบนี้ ไม่เห็นจะมีเรื่องอะไรที่เป็นธุรกิจอะไรแบบนี้เลย คุณจะเข้าใจเองเมื่อคุณเติบโต <laughs> ไม่รู้จะอ่านได้ว่าอย่างไร นอกจากนี้อีก คุณจะเข้าใจเองนะคะ เรื่องอื่นๆ มันจะสามารถหาได้ง่าย ถ้าหากจิตวิญญาณของคุณเติบโตนะ คุณจะรู้หนทางในการสร้างงานสร้างเงินเอง เพราะว่าไพ่บอกมาเลยว่าคุณ นี่เป็นไพ่ที่เอฟถือว่าดีที่สุดของสำรับนะคะ Milk and Honey นี่หมายเลขห้าสิบเอ็ดนะ เอฟถือว่าดีที่สุดของสำรับ เพราะเป็นไพ่การแบบอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งสรรนะคะ มีความสุขทางใจ ได้รับทุกอย่างที่เคยปรารถนา คุณน่ะไม่เคยคาดหวังให้ตัวเองได้รับอะไรแบบนี้ แต่คุณจะได้ทุกอย่างดังนี้แหละ จากการที่คุณแค่ใช้ชีวิตแบบมีความสุขกับตัวเอง และสร้างความสบายใจให้กับผู้อื่น สุดท้ายชีวิตของคุณก็จะผาสุกไปตลอดเลย ผู้ที่ไม่คำนึงถึงตัวเองและคำนึงถึงแต่คนอื่นอยู่เสมอ บัดนี้จะได้สิ่งดีๆบ้างแล้วนะคะ แถมยัง แถมยังค้นพบวิธีการเอื้ออาทรและแก้ปัญหาให้ผู้อื่นโดยที่ตนไม่ต้องเป็นทุกข์แล้วณเวลานี้ เหมือนทำดีได้มากพอ จนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จนโชคชะตาปกป้องให้รู้จักแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นได้อย่างตรงจุดนะคะ อยู่ในหัวใจของคนอื่นแบบเป็นที่ผู้ผู้มากบารมีนะ แบบเป็นคนที่น่าเคารพ น่านับถือ แถมยังไม่ไม่มีความทุกข์แล้วกับเรื่องใครจะเห็นดีไม่เห็นดีอะไรยังไงนะคะ คุณกลายมาเป็นคนที่ สมบูรณ์แล้วนะ เป็นคนที่บารมีแก่กล้า <laughs> ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ถ้าใครสามารถ ถ้าใครสามารถแบบพดุง พยุงสภาวะจิตของตัวเองอยู่ในระดับนี้ได้ไปตลอด โอ้โห วิบากกรรมไหนจะพุ่งเข้าชนคุณได้ มันเป็น มันเป็นแรงพลังงานดวงวิญญาณที่คอยปกป้องนะคะ วิญญาณของบุคคลที่เป็นเช่นนี้จะถูกปกป้องเอาไว้เสมอ และจะไม่เจออะไรที่ทุกข์ร้อนใจหนักหนาสาหัสอีกเลย ชีวิตนี้อิ่มหนำสำราญ มีความผาสุกร่มเย็นตลอดไปนะคะ นี่ก็คือดวงประจำเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีกันนะคะ เสริมให้ความรักอาจจะไม่ ความรักอาจจะเนิบๆช้าๆนะคะ แต่ว่าก็สบายใจดี เอฟคิดว่าถ้าคนที่ เอฟคิดว่าถ้าคนที่ผ่านเรื่องอะไรวุ่นๆในชีวิตมานะ เจอเท่านี้ก็ถือว่ามีความสุขทางใจแล้วแหละเนาะนะคะ นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันจะได้รับนะคะ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ